ครับสวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทย พาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ เราลุกขึ้นมาทำบุญใส่บาตรทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขัน ทำบุญร่วมกันกับ ทางพระวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 6 ของเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับท่านใดที่จะคอยติดตาม เส้นทางการเดินธุดงค์ เขาเทวดามีเรื่องเล่า เข้าไปดูได้นะครับในช่องโหราศาสตร์ไทยให้ โหราศาสตร์ไทย พาไปชม มาแล้วพี่เล็ก วันนี้เราก็มาใส่บาตรทำบุญใส่บาตรทำบุญร่วมชาติ ใส่บาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันกับทางพระวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติ พี่เล็ก รู้เปล่าว่าไอ้ ตรงที่พี่เล็กไปยืนรอช่วงที่เราเริ่มต้นน่ะตรงนั้นน่ะที่หลวงพ่อถามหาพี่เล็กช่วงความฝันน่ะ
ตรงไหน
ที่พี่เล็กไปไหนอ่ะตรงที่จุดกึ่งกลางที่ศาลพระภูมิอ่ะ
แล้วผมรอตรงนั้นแหละ
ที่พี่เล็กยืนคนเดียว
เห็นป่ะเห็นป่ะผมมีตัดใบตองอ่ะใครไม่แตงอยู่เห็นป่ะ แล้วตรงนั้น7 กิโลพอดี
แล้วเราความฝันผมที่หลวงพ่อถามหา
อ๋อ
ยังเล็กไปไหน
ฝันเมื่อไหร่เมื่อคืน
ก็ฝันวันที่ผม บอกพี่เล็กเอาทะเบียนรถมาให้ผมไง
อ๋อ
ในความฝันน่ะ ที่หลวงพ่อถามหาช่างเล็กไปไหน ไม่รู้หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรโยมเดี๋ยว อาตมาขับรถเองได้ขับกลับเองได้
อ่า
หลวงพ่อพูดตรงนั้น
อ่า
แล้วเวลาเดินขึ้นเขานะ หลวงพ่อก็ถามหา
อ่า
พี่เล็กเหมือนกับในความฝันที่ช่างเล็ก
อ่า
ไปไหนช่างเล็กบอกว่าขึ้นที่สูงไม่ได้หลวงพ่อมายืนคุยกับผมข้างหลังอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ขึ้นเขา
ผมมองไง
แล้วขึ้นเขา สองรอบพี่เล็กทำไมไม่ขึ้นผมก็ยัง
ผมไปขึ้นกลัวมันสู้
ถ้าบวชยังไงก็ไปเดินให้ได้นะ
กลัว นะ
ถ้าพี่เล็กบวชเมื่อไหร่ยังไงพี่เล็กก็ต้องไปเดินเขาให้ได้นะ เพราะว่า ไม่งั้นหลวงพ่อไม่พา ผมก็ยังมานึกเอ๊ะมันก็แปลกดีว่ะ
แต่เขาก็รู้เขาไปขึ้นอ่ะเขาก็รู้
นั่นแหละ
เขาก็รู้
นั่นแหละหลวงพ่อบอกว่าเอ๊ะทำไม
คือใจมันวิวไงพอมองล้างใจเรามันสั้นอ่ะ
แล้ว เขาลูกนี้ที่บอกว่าเป็นเขาเทวดาน่ะนะ มันเป็นเขาที่ทุกคน ผมคิดว่าถ้าใครนิมิตฝันเห็นจะเป็นเขาลูกนี้แหละเพราะว่าเป็นเขาดินที่เราปีนแบบ
อ่า
ไม่มีก้อนหินอะไรเลยพอขึ้นไปข้างบนมันเป็นจุด
อ่าได้ อ่า
เล็กใช่ไหมล่ะ
อ่า
ว่าพี่ตลนเขานี่คือเวลาผมฝัน
แต่มองดูต้วยนะ ผมมองดูวิวที่ก็ได้รู้ว่าต้วยนะ
สวย ผมฝันเห็นประจำในความฝันไม่ได้ฝันธรรมดาฝันแบบตั้งแต่เราเกิดมาเราฝันว่าเราได้ปีนเขาคือเป็น
นะ ต้องไปเดินทุดงมามีที่เนี่ยทางโหดที่สุดอ่ะ
เออ
ทางโหดโอ้โห
เวลาฝัน
แต่มันเดินสบายไม่สบายแต่มันโหด
ได้ เวลาเราฝันปีนเขาเนี่ยมันจะเป็นเขาลักษณะไม่มีก้อนหินเนี่ย
อ่า
เป็นเขาโล้นๆขึ้นที่สูงปีนลำบาก ปีนขึ้นไปแล้วมันก็จะข้างบนมันก็แค่จุดนิดเดียวเองมันก็มีแต่คนหล่น
ผมอยู่ตรงนั้นน่ะต้อง11ต้อง10 โมงกว่าแล้ว ขึ้นลงหน้าไม่ไหวเว้ยพอจุนเดินมาอาจารย์ชัยลงมาอาจารย์วัดอาจารย์ติ๊กผมก็รออีกพัก มันบ่ายโมงแล้วเว้ยแม่วี่ไอ้แม่ตี้ลงมาก็เลยลงเลยอยู่ไม่ได้หน้า ผมเดินขึ้นลงลงอยู่งั้นนะ
พอขึ้นไป เนี่ยคนนั้นอีกคนนึงเลย
นั่งคนเดียวอะ
คนนั้นอีกคนนึงพอขึ้นไปปุ๊บก็คือจะลงอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
พอขึ้นไปข้างบนจะลงอย่างเดียวที่แบบไปเจอสถานที่ตรงนั้นคือ วิงเวียนหน้ามืด จะลงอย่างเดียว อ่ะไป
เดี๋ยวลงอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
บายบายกัน
<laughs>